อยู่กับพวกเราครับ Red Zone โซนของคนที่หลงไหลในสโมสรลิเวอร์พูลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อวานไม่รู้จะดุกันไปไหนนะทีมเราลิเวอร์พูล
ต้องบอกว่าชิวๆอ่ะเมื่อวานอ่ะ
ดี เป็นเกมที่นักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ค่อยเหนื่อยมาก
อืม
กล้าใช้คำนี้เลยนะ จากการที่บุกไปถล่มสปาร์ต้าปาร์คแบบที่เจ้าบ้านไม่ได้ยิงเลยแม้แต่ประตูเดียว
ครับผม <laughs> ลิเวอร์ยิงไป6ลูก
ลิเวอร์ยิงไป 6 ลูก แต่สกอร์เป็น 1-5 คือสิ่งที่พวกเราเซอร์ไพรส์อ่ะ ไม่คิดว่าเยอร์เกนคล็อปอ่ะจะจัดทีมแบบเป็นชุดใหญ่
ครับ เออ
ลงมาเลย
เรียกว่าเป็นชุดใหญ่เท่าที่มีตอนเนี้ยแทบจะทั้งหมด
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อืม
เป็นชุดนักเตะที่ดีที่สุด
ครับ
ถ้าตัดตัวเจ็บออกไปแล้ว
ใช่
แล้วผลการแข่งขันก็เป็นอย่างที่เห็นเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ย
อืม
นำ 3-0 ตั้งแต่จบครึ่งแรก
อืม
คือเกมมันค่อนข้างขาดไปแล้วครับ ตอนเนี้ยพูดถึงแล้วทีมเราเนี่ยเป็นฝ่ายกุมความได้เปรียบ
ใช่
อย่างแจ่มชัดเลยนะมี
แต่ ต้องให้เครดิตสปาร์ตาปาร์คสักหน่อยหนึ่งคือว่ารูปเกมอ่ะเขามีโอกาสทำเราสูสีกันเลยนะ
เพราะว่าเกมบุกของเขาอ่ะ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะครับ
ใช่ ใช่ ไอสามตัวบนเนี่ยแบบถือว่าเก่ง
ก็ปีกซ้ายเขาคนหนึ่งก็เป็นทำแอสซิสต์ได้มากที่สุดในทีม
อืม
ส่วนปีกขวาก็รู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดนะ อาจจะสลับกันก็เป็นดาวซันโว
ครับ
แต่ผมมองว่าที่สปาร์ต้าปรากอะทำอะไรไม่ได้อะผมมองว่าเป็นเรื่องดวง
ใช่
เหมือนดวงแตก มีโอกาสเยอะอะแต่ทำไม่ได้
ทั้งดวงทั้งลูกหมีเรานี่ เซฟมาทุกนัดเลยนะ
ลูกหมีตอนนี้นี่คือร่างทองมากๆ
เออมาถูกที่ถูกเวลา
แสงออกมือ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้กรอบเวลาที่ชัดเจนด้วยว่าอลิซงเบเกอร์เนี่ยพ่อหมีจะกลับมาได้เมื่อไหร่
ครับ ใช่
ส่วนในเรื่องของโคนาเต้ที่หลายๆคนเป็นห่วงเนี่ย
อืม
มันมีอยู่2กรณีเท่าที่เราตามข่าวมา
ครับ
เหตุผลเนี่ยเป็นเพราะว่าโคนาเต้เป็นคนบอกกับทางเยอร์เก้นคล็อปเองว่า เขาอะไม่อยากจะเสี่ยง
อ่า
ก็เลยแบบ เปลี่ยนตัว
อืม
เอาฟานไดลงมาแทน ก็คือจะมี2กรณีคือถ้า คือเหมือนแบบไม่ได้ใช้เวลาในสนามณตอนที่รู้สึกเจ็บมากเกินไป
ครับ
ก็มีโอกาสที่จะได้กลับมา
อืม
ในเกมคืนวันอาทิตย์ที่เราจะเจอกับแมนซิตี้นี้เลย
พูดง่ายๆคือว่า เมื่อคืนอ่ะถ้าเปลี่ยนตัวออกมาทัน
อืม
เออก็อาจจะเจ็บไม่มาก
ใช่ครับ
จะฟิตทัน
ใช่ครับ
เออแต่ถ้าแบบแพทย์วินิจฉัยว่าแบบช้าเกินไปอะไรเงี้ย
ครับผม ใช่ ก็อาจจะมีพัก 1-2 สัปดาห์
อืม
แต่อย่างไรก็ตามก็คือรออัปเดตจากตัวคล็อปเนี่ย
ครับ
จะชัวร์กว่า
ใช่
ตรงประเด็นนี้เราขอข้ามไปแล้วกัน
อืม
อีกคนหนึ่งที่ไม่ชมไม่ได้ก็คือ darwin nunez
อ่า
ใครจะคิดว่า น้องหนุนเนี่ยจะเป็นคนเบิกประตูที่ 1,000 ให้กับเยอร์เก้นคล็อปใครจะไปคิดฤดูกาลที่แล้วยังไม่มีใครคิดเลย
ใช่ คือยุคคล็อปนี่ยิงครบ1,000แล้วนะยังไม่9
ใช่ครับ
ปีเลย
ใช่ครับ
คือตกปีละ100กว่าลูกอ่ะ
ใช่ ถ้าหาค่าเฉลี่ยก็ประมาณนั้น
เออ
แล้วไปยิงเยอะในช่วงของยุคสามประสานโมซาลา
อืม
มาเน่ฟีมิโน่ด้วย
ใช่
เป็นยุคที่ตอนนั้นน่ะลิเวอร์พูลได้ประตูกันเยอะจริงๆ
อืม
แต่ตอนนี้อาร์เซนอลเขาเริ่มมา ยิงเยอะทุกนัดเลยอะ
ยิงเป็นว่าเล่นเลยห้าหกลูกห้าหกลูกโอ้โห
น่ากลัวเหลือเกิน
อืม
อ่ะ ตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยกุมความได้เปรียบไว้แล้วแหละเพราะว่าในเกมเยือนเกมแรกอ่ะ
ครับ
เราสามารถบุกไปเอาชนะเขาได้มา 1-5 มีประตูตุนในมือเนี่ย
ครับ
ส่วนต่างผลต่างถึง 4 ประตู
อืม
และนัดหน้าได้เล่นในบ้าน
ใช่
น่าจะเป็นเกมที่ไม่เหนื่อยมาก
เสาร์อาทิตย์เนี้ยเราเจอแมนซีก่อนใช่ไหมเราจัดเต็มอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แต่แมตช์พฤหัสหน้าเนี่ยแมตช์สองยูโรป้าเนี่ย
ครับ
น่าจะพวกใช้พวกเด็กๆแหละ
rotation เยอะ
เออ
ไม่แน่นะ พอหลังจากจบแมตช์นั้นเราอาจจะมามีคลิปของเด็กคนไหนอีกก็ได้
เอออาจจะมีใครสอดแทรกขึ้นมาอีก
ใช่ใครจะไปรู้ถูกไหม
อืม
ที่เราอยากจะมาพูดวันนี้ด้วยเนี่ย ก็คือเรื่องของเกมในคืนวันอาทิตย์นี้เนี่ยแหละครับ
ครับ
สุดยอดแห่งบิ๊กแมตช์ของฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอน
อืม อืม
สี่ทุ่ม 45 ห้าทุ่มก็ไม่ได้เนาะ
ครับ
<laughs> ต้องเป็นเวลานี้ มันมีประเด็นเรื่องหนึ่งอะที่เราอยากจะพูดถึง
อืม
ก่อนเกมจะเริ่มเนี่ย
ครับ
เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ
อืม
เขาออกมาให้ความเห็น
อ่า
พาดพิง ใช้คำนี้เลยนะผมใช้คำว่าพาดพิงเลยนะ
อืม เรียกว่าออกไปเปิดวอลสักนิดนึง
<laughs> พาดพิงถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้
ครับ
เคนเขาว่าไงบ้างดีกว่าครับ
ก็น้องมันก็ออกมาพูดประมาณว่าแบบพูดถึงความสำเร็จของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้กับ
ในช่วงยุค
ใช่ในช่วงยุคเนี้ย
หลังๆ
เรียกว่ายุคเทนก็ได้ยุคคล็อปก็ได้เออประมาณนี้
ครับ
คือซิตี้เนี่ย จะคว้าแชมป์ได้มากกว่าหรือว่าประสบความสำเร็จได้มากกว่าเราก็จริง แต่ถ้วยแชมป์ ที่เราได้เนี่ย หมายถึงทีมเราได้นะ
ครับ ครับ
มันมีความหมายมากกว่าที่ซิตี้ได้
คือเขาเปิดวอลแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ คือแล้วเขาก็พูดอีกว่าคือแบบเพราะด้วยสถานะทางการเงินเนี่ย
อ๋อ
ของทั้งสองทีมจุดประสงค์มันอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
เขาถึงบอกว่า ถ้วยของเราเนี่ยมันมีความหมายมากกว่าเพราะกว่าเราจะได้มาเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่ว่าแบบได้มาง่ายๆอย่างซิตี้ด้วยเม็ดเงินอะไรต่างๆแต่เราด้วยความเก่งของคล็อปด้วยตัวนักเตะด้วยแรงกระตุ้น
ครับ ครับ ครับ
ของนักฟุตบอลเองแล้วก็แฟนบอล
ครับผม
อืม
เอาจริงๆแหละคือมันเป็นเรื่องที่ทุกๆคนน่ะรู้กันอยู่แล้วเราตัดประเด็นเรื่องของถูกหรือผิดออกไปก่อนนะ
อ่า มันใช่เพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ถูกหรือผิดหรอกมันก็เป็นเรื่องที่เราเห็นกัน
อ่าครับ อ่าใช่ครับผมซึ่งความคิดเห็นของเทนเนี่ย
อืม
พอออกสื่อไป
ครับ
มันก็มีการตอบโต้
อืม
มาจากดาวยิงศูนย์หน้าหมายเลขหนึ่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เหมือนกัน
ครับ
ก็คือเออร์ลิงฮาแลนด์ เป็นผู้ที่ออกมาตอบกับความเห็นนี้
อืม
ฮาแลนด์เนี่ยเขาว่ายังไงบ้าง
ฮาแลนด์เนี่ยเขาพูดว่าคือเขาอะอยู่ที่เนี่ยมา1 ปีแล้ว
อ่าใช่ครับ
และเขาก็สามารถคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ แน่นอนมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีสำหรับเขา
ครับ
แล้วที่สำคัญคือเขาพูดว่าอะไรรู้ไหม
เขาพูดว่าอะไรต่อ
แต่ผมคิดว่าเทนคงไม่ได้รับความรู้สึกนี้หรอก
<laughs> เปิดไปค่อนข้างแรง
เออ
แล้วก็ตอบกลับมาค่อนข้างแรง
ตอบกลับมาแรงกว่าอีก
<laughs> แล้วไม่ได้มีแค่เออร์ลิงฮาแลนด์คนเดียวเท่านั้น
อ่า
ที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้อีกคนนึงก็คือแนวรับของเขา
ครับ อ่า
รูเบนดีอาร์ส
กัปตันทีม
ใช่ครับซึ่งรูเบนดีอาร์สเนี่ยเขาก็แสดงความเห็นที่ค่อนข้างจะไปในแนวทางเดียวกับที่ฮาแลนด์บอก
ใช่
คือเขาพูดว่าความรู้สึกของเขาเนี่ย
ครับ
ตอนที่ได้ treble แชมป์มา
อืม
มันเป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง
อืม
ของความสำเร็จนั้นๆน่ะซึ่งคุณจะไม่มีทางเข้าใจหรอกจนกว่าคุณจะทำมันได้
ใช่
เขา มุ่งประเด็นไปเรื่องของแฟนบอลของเขามากกว่าตัวรูเบนดีอาร์สเนี่ยเขาพูดเชิงว่า
ครับ อืม
ผมไม่รู้หรอกว่าคนอื่นคิดยังไงแต่ความสำเร็จที่เราคว้ามาได้อะก็คือมันสำคัญต่อพวกเรา
อืม ครับ
มันสำคัญต่อแฟนบอลของเรา
อืม ก็คือประมาณอ่ะผมแปล พยายามเข้าใจเขานะคือแบบไม่ว่าเขาจะคว้าแชมป์มาด้วยวิธีการใดอ่ะ
อืม
เออมันก็คือแชมป์และเขาก็มีความรู้สึกที่ดีแบบนี้รวมทั้งแฟนบอลเขาด้วย
ครับ ครับก็ ถ้านิยามคำง่ายๆคือมันก็ต้องย้อนกลับไปตรงที่เราชอบพูด
ครับ
ในคลิปเราบ่อยๆว่าแชมป์ก็คือแชมป์
อืม
ไม่ต้องไปมองว่าเล็กหรือใหญ่
ใช่
แล้วประเด็นที่เราพูดถึงอ่ะคือเหมือนเอามาเล่าให้ฟังเฉยๆนะ
อืม
ไม่ได้บอกว่าอุ้ยทำไมซิตี้มันต้องพูดอย่างนี้ไม่มีถูกหรือไม่มีผิด
ครับ
มันเป็นเรื่องที่เราอ่ะรู้กันอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้ก่อนเกมอ่ะเพราะว่ามันจะชอบมี
ใช่ มันชอบมีการมาเปิดวอลกันแบบนี้อยู่แล้ว
อะไรแบบนี้อยู่แล้วซึ่งเป็นเรื่องปกติ
สังเกตได้ว่าถ้ามันจะไม่มาเจอจะมาแข่งกันเนี่ยมันจะยังไม่พูดถึงกันหรอก <laughs> แต่พอมันจะมีแมตช์มาเจอกันเนี่ย มันจะต้องมีต้องมีสักคนแหละ
อ่ะส่วนหนึ่งก็คือสื่อเขาก็ต้องถามด้วยว่า
ใช่
เอ้ยเนี่ยเดี๋ยวเกมนี้จะเจอทีมนี้นะอะไรประ
มีความคิดเห็นยังไง
อะไรแบบนี้ก็เป็นเรื่องปกติครับถือว่าเอามาเล่าสู่กันฟังเฉยๆว่ามันมีเรื่องเดือดอ่ะก่อนที่เกมจะเริ่มแข่งแล้วละกัน
ครับ
ถ้าในฤดูกาลเนี้ยนึกชัดๆเลยผมนึกถึง อันโตนิโอของเวสต์แฮม
ไอตัวนี้ <laughs> คือมาแรงตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลย
โอ้คนนี้มาแรงมากที่บอกว่าเวสต์แฮมจะจบอันดับ ใน
เหนือกว่า
เหนือกว่าลิเวอร์พูลเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล
อืม
เมื่อเร็วๆนี้ออกมาขอโทษแล้ว
แล้วคืออะไรเราก็ถล่มมัน
ถล่มยิ่งในลีกครับ
ใช่
สกอร์เดียวกับสปาร์ต้าปาร์คเมื่อคืนเลย 5-1 ทุกวันนี้ออกมามอบแล้วอันโตนิโอ
อากาศถือว่ายกโทษให้ก็ได้
เราก็ยกโทษให้ละกัน
เออ
ส่วนความพร้อมก่อนเกมเนี่ยผมว่าเพื่อนๆหลายคนนะน่าจะเดากันได้
ครับ
จากเกมยูโรป้าเมื่อคืนที่ผ่านมา
อืม
ผมว่าน่าจะเดาตัวจริงไม่ยาก พูดถึงนะถ้าเราคิดก็คือ เคเลเฮอร์แบดลี่โจโกเมสอะไรเงี้ยเดี๋ยวขึ้นภาพไว้ให้ดูแล้วกันว่าเราคิดแบบไหนแต่มันต้องเป็นชุดที่ดีที่สุดอยู่แล้วซาร่าเมื่อคืนก็ได้ลงมาถูกไหมเกมนี้ก็น่าจะถึงคิวที่เขาจะได้ออกมาอาละวาดเหมือนกัน
ครับ อืม อ่า
สิ่งที่น่ากังวล มันคือเรื่องของการแย่งชิงอันดับจ่าฝูง
อ่า ถูกต้อง
แล้วปีนี้คือลุ้นแชมป์เนี่ย3ทีม
ใช่
ลิเวอร์พูลแมนซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลสถานการณ์มันค่อนข้างจะล่อแหลมเพราะแต้มก็ไม่ได้ห่างกันมาก
อาร์เซนอล คือผลการแข่งขันของคู่เราเนี่ยไม่ว่าผลจะออกยังไงนะ
ครับ
แล้วถ้าอาร์เซนอลซึ่งจะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดและอาร์เซนอลชนะอาร์เซนอลจะแซงแน่ๆ
ครับ ทีมใดทีมหนึ่ง
หนึ่งอันดับใช่
ก็ มาเงียบๆเลยนะอันนี้
ถ้าเราเสมอแมนซีอาร์เซนอลชนะอาร์เซนอลที่หนึ่ง
ครับผม
แต่ถ้ามีผลแพ้ชนะคู่ของเราเนี่ยใครแพ้ก็จะโดนอาร์เซนอลแซง
ง่ายๆเพราะว่าแต้มมันขี่ๆกันอยู่เนี่ย
ใช่ ใช่
ง่ายๆแบบนั้นเลยครับ ก็หวังว่าจะได้ผลการแข่งขันที่ดี
ครับ
คือเราก็เคยทำคลิปก่อนเกมในเกมที่เราบุกไปเจอแมนซิตี้นะ
อืม
ซึ่งแมตช์นั้นนะเสมอ 1-1 เทนมาเป็นคนยิงตีเสมอให้ท้ายเกม
อ่าใช่
ซึ่งในคลิปนั้นน่ะผมออกตัวเลยว่าผมบอกว่า ไม่ว่าผลจะออกมายังไงอ่ะผมไม่รู้ไม่กล้าเดาแต่ขอให้มันเป็นเกมที่สนุก
ครับ
ส่วนในเกมเนี้ยจะพอมั่นใจได้ขึ้นมามากกว่าเดิมหน่อย
เพราะว่า
สถิติในบ้านเรา
อืม
ค่อนข้างดีเมื่อเจอกับแมนซิตี้ในยุคของเป๊ป
ครับ อืม
8 นัดที่เจอกันเนี่ยเป๊ปมาเอาชนะลิเวอร์พูลในบ้านได้1ครั้ง เสมอ2 ครั้งแล้วก็แพ้5 ซึ่งเรื่องนี้ฟิลโฟเดนโอ้โหตัวจี๊ดของเขา
อืม อืม อืม
ก็ออกมาพูดเหมือนกันว่าเหมือนเชิงแบบกึ่งให้เกียรตินิดๆว่า
ครับ
เวลาเราไปที่แอนฟิลด์เราได้ผลการแข่งขันที่ดีค่อนข้างยาก
อ่า
แต่เขาก็จะพยายามเต็มที่เหมือนกัน
ธรรมดาใครใครก็กลัวแอนฟิลด์
<laughs> แต่มีทีมหนึ่งที่มาแล้วเรายิงเขาไม่ได้นะ
แต่เขาก็คาบ้านบ่อยอยู่นะ
<laughs> เดี๋ยวเราก็ไปเจอเขาเราอย่าเพิ่งเปิดวอลสิ
เออ FA ครับ FA ครับเดี๋ยวไปเจอ
เดี๋ยวเราก็ไปเจอเขาก็วันนี้ถือว่าเป็นคลิปง่ายๆสบายๆแล้วกันครับพูดถึงเรื่องสปาร์ต้าปาร์คเมื่อคืน
ครับ อืม
แล้วก็เกมในวันอาทิตย์ที่เราจะเจอ ในนัดต่อไป
ครับ
ก็ขอให้เกมเนี้ยเป็นเกมที่สนุกแล้วกัน
อืม
ซึ่งมั่นใจว่ามันสนุกแน่นอนแหละแต่
แล้วมันมั่นใจว่าแฟนบอลแฟนลิเวอร์พูลทุกคนก็น่าจะดู
แน่นอนครับ
อืม
เผลอๆวันจันทร์ลางานด้วยอ่ะ
<laughs> ฉลองเหรอ
เฮ้ย คุณไปเปิดไปเจิมอย่างนี้โอเคครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปของพวกเรานะ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆของเราได้เรื่อยๆเลยครับ
ครับผม
แล้วคลิปหน้าเนี่ยพวกเรา Red Zone เนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องอะไร
อืม
พูดถึงใครแล้วเดี๋ยวคอยติดตามกันครับสำหรับคลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ